เดี๋ยวผมกับทีมงานจะลองไปดูนะฮะว่าจะทำกันยังไงครับท่านผู้ชมฮะ และท่านผู้ชมฮะเงินบริจาคของท่านเนี่ยกำลังใช้อยู่ทุกบาททุกสตางค์อย่างรวดเร็วซื้อสิ่งของจำเป็นแต่บางอย่างเราซื้อไม่ทันนะฮะมันหาไม่ได้นะ และท่านผู้ชมฮะเงินบริจาคของท่านเนี่ยกำลังใช้อยู่ทุกบาททุกสตางค์อย่างรวดเร็วซื้อสิ่งของจำเป็นแต่บางอย่างเราซื้อไม่ทันนะฮะ